สามคน
เกี่ยวตีนมาแปะให้อย่างเดียว
เฮ้ยมันต้องเหลือให้ตัวเองอันนึงนะ
จะไปลืมนับ
ได้ครบแล้วบอกเลย ไม่ได้ครบแล้วบอกมา ครบแล้วบอกเด้อ ครบแล้วบอกเด้อ
ให้ดูสู่เขาเหงาเว้ย
ครบยังครบยังเจ๊ก ยังครบแล้วครับ
ใครมีคน ครบยังเดียวมันเกินมาโอ้มันเกินมา
ครบแล้วครบแล้ว
เดี๋ยว มันมีปากไอ้นี่หลายอันอยู่อ่ะ
เหลือไม่อันเลย
เหลือไม่อันแหละ
เอาคืนมาอัน
คืนมาอันหนูอ่อนโอ้ยเอามาให้อ่อนแก่
ชิบหายละ เฮ้ยมันตัวอยู่เพมันตัวอยู่เพ ครบกูคนเลยอ่ะ
หมดเต็มเลย
โอ้ยสมาร์ท ยำไอ้ยำ เอากัน
เอาวางครับวาง วางก่อนวางก่อน
หมดแล้ว หมดแล้ว
ครบยัง
ได้ทุกคนต้องได้ทุกคนนะเว้ย
ครบแล้ว
มันมาได้คนหนึ่งแล้วมันอยู่ที่ไข่คนหนึ่งวะ มันต้องมีคนกล้าไปสองอันตั้งปลายนู่น
โอ้โห ดีน้ำแล้ว เออพี่ แหหัวลงน้ำละ
ทำไมกลุ่มนี้ก็ดูดีเนาะแต่ดูเถื่อนว่ะ
ทรมาน ลงแจ้กับไปเนี่ย
เสียยัง
เสร็จแล้วครับพี่
ได้ครบหรือยัง
ครับ